ท้อง
นี่ครับต่อยหมัด
ฟัน
โอ้
มาศอก
โอ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้โห ลอย
เรียบร้อย
ล้น
โอ้โห Muay Thai หัวหน้าค่ายสวีเดนแต่เจ้าตัวนี้มาจากเวลครับคาร์ดิฟซิตี้
โอ้ หนักกันแบบนี้ครับยังไงครับโอ
โอ้ยศอก
้
โอ้โห
แม่เฉียวไปนิดเดียวครับอ่ะเปิดเปล่าครับนี่ครับฟันไม้โอ้โห
โอ้ เอาเมา
ยังไงครับเอา
โอ้โห ไหวไหมเรียบร้อย
โอ้ ยังไงครับ
โอ้
โอ้ยังไงลุยต่อครับ
โอ้โห
โห
ลุยต่อโอ้แต่โดนศอกครับ
โอ้โหยังเมาอยู่เลย
โอ้ศอกที่โดนเนี่ยมีปัญหาตั้งแต่ศอกแรก
โอ้โหหรือเปล่าครับ
เอาหูขวาไปอีก
อ่ะ มีฮุกมา นักชกจากตัวครับตอนนี้เหมือนจะ
โอ้โห
ฮะ
มา
นับไหม
ได้ครับคะแนนมาแล้วแชมป์
นี่ครับคะแนนที่ออกมาครับเป็นท่านวรจักรเล็กครับที่ชนะไปในยกแรก 10-9
ปักถีบครับนิ่งครับเอ้าหมัดเริ่มมาเหมือนกันครับ
โอ้จิ้มท้องเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยลูกบาต่อยท้องได้เสียวนะเอามีสะดุ้งมีตัวงอยังไงวรจักร
แกร่งหัวใจเกินล้านอยู่แล้วครับอ่ะมีหมัดเริ่มมาแล้วครับโดนไป2แข้งไม่เป็นไรมีศอกเสริมมาอีกทีหนึ่งเอาละครับวรจักรเล็กครับหมดไม่ได้นะอย่าหมดนะอย่าหมดนะ
โอ้ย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  วรจักรเล็กเอาโดนบัตรมี
เฮ้
อ้าว
เอียงโดนศอกมีเมา
ยเฮ้ยเฮ้ย
สับจามขึ้นมาเหมือนกันเอา
ปาก็
ทิ่มท้อง
โดนนี่ครับต่อยหมัด
ฟัน
โอ้
มาศอก
โอ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้โห ลอย
เรียบร้อย
ล้น
โอ้โหเป็นป้ลาไหลเถือกมาแล้วแตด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 
โอ
Blue corner.